โตโยต้ามอเตอร์คอร์ปอเรชั่นเป็นหนึ่งในผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่ที่สุดของโลก ที่มีประวัติยาวนานและน่าสนใจ จุดเริ่มต้นของบริษัทไม่ได้มาจากการผลิตรถยนต์โดยตรง แต่มาจากอุตสาหกรรมสิ่งทอในประเทศญี่ปุ่น จุดเริ่มต้นจากอุตสาหกรรมสิ่งทอ ซากิจิ โทโยดะ บิดาของคิอิจิโร่ โทโยดะ เป็นผู้ก่อตั้งบริษัท Toyota Automatic Loom Works ในปี 1926 ซึ่งเป็นบริษัทผลิตเครื่องทอผ้าอัตโนมัติที่คิดค้นโดยเขาเอง โดยมีจุดเด่นคือ เมื่อเกิดปัญหาในการทอผ้า เครื่องจักรจะหยุดทำงานเอง ซึ่งหลักการนี้ได้กลายเป็นรากฐานสำคัญของระบบการผลิตแบบโตโยต้าในภายหลัง ในปี 1929 ซากิจิได้ขายสิทธิบัตรเครื่องทอผ้าอัตโนมัติให้กับบริษัทในอังกฤษ ซึ่งเงินที่ได้จากการขายในครั้งนี้ ได้ถูกนำมาเป็นทุนตั้งต้น เพื่อพัฒนาแผนกการผลิตรถยนต์ ก่อตั้งและผลิตรถยนต์ คิอิจิโร่ โทโยดะ บุตรชายของซากิจิ เป็นผู้ริเริ่มและก่อตั้งแผนกยานยนต์ขึ้นในปี 1933 ภายใต้บริษัทเดิม รถยนต์ต้นแบบคันแรกของบริษัท คือ Toyota Model A1 รถยนต์นั่งส่วนบุคคล และ Toyota G1 รถบรรทุก ซึ่งผลิตขึ้นในปี 1935 ในปี 1937 แผนกยานยนต์ได้ถูกแยกออกมาจัดตั้งเป็นบริษัทใหม่ ในชื่อ Toyota Motor Corporation และได้มีการเปลี่ยนชื่อจาก Toyota เป็น Toyota เพื่อให้ง่ายต่อการออกเสียง และถือเป็นสัญลักษณ์แห่งการเริ่มต้นใหม่ของบริษัท การเติบโตและขยายสู่ตลาดโลก หลังสงครามโลกครั้งที่2 โตโยต้าได้เผชิญกับความท้าทายหลายอย่าง แต่บริษัทก็สามารถฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็ว ด้วยหลักการบริหารและการผลิตที่เป็นเอกลักษณ์ทำให้โตโยต้าสามารถขยายธุรกิจไปยังต่างประเทศได้สำเร็จ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเข้ามาทำตลาดในสหรัฐอเมริกา ในปี 1957 และในประเทศไทยในปี 1962 ซึ่งบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด ได้ถูกจัดตั้งขึ้นเพื่อผลิตและจำหน่ายรถยนต์ในประเทศ ปัจจุบันโตโยต้าเป็นหนึ่งในผู้นำอุตสาหกรรมยานยนต์ระดับโลก และยังคงมุ่งมั่นพัฒนานวัตกรรมใหม่ๆอย่างต่อเนื่อง ทั้งรถไฮบริด รถยนต์ไฟฟ้า และเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคทั่วโลก